ร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ ถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่า คุณไม่มีเจตนาร่วมในการกระทำความผิดกับไอ้บุคคลนั้นน่ะตั้งแต่เริ่มต้น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเนี่ยหรือบุคคลที่คุณรู้จักเขาชวนไปเที่ยว ชวนไปดูหนังชวนไปฟังเพลง แต่อยู่ๆครับเขาเอาปืนเอามีดเนี่ยไปสังหารผู้เสียหายจนเสียชีวิตลงนะ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการร่วมกระทำความผิดกับเขาตั้งแต่เริ่ม คุณไม่รู้ไม่ทราบเลยครับ เรามีเจตนาคือไปเที่ยวกับเขา แต่เขาไปสังหารบุคคลอื่นจนเสียชีวิตเนี่ยแบบนี้นะครับ การถามค้านทำลายน้ำหนัก ทั้งพยานเอกสารพยานบุคคล พยานแวดล้อมพยานวัตถุเนี่ยในการนำสืบพยานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทนายจะต้องถามให้ละเอียดนะ เพราะคดีประเภทนี้เนี่ยครับเท่าที่ผมเจอมานะครับ ถ้าข้อเท็จจริงไม่ชัดเนี่ยศาลชั้นต้นท่านก็จะลงไว้ก่อนแล้วค่อยไปอุทธรณ์ทีนี้พอในชั้นอุทธรณ์เนี่ยถ้าคุณถามค้านทำลายน้ำหนักไว้โดยละเอียด เวลาเราไปเขียนอุทธรณ์เราสามารถเกี่ยวประเด็นต่างๆ เกี่ยวข้อเท็จจริง เกี่ยวข้อกฎหมาย ในการเขียนอุทธรณ์หรือถ้าเลยไปถึงชั้นฎีกา เรายังมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่สามารถเกี่ยวเขียนเพื่อพิสูจน์หักล้างในศาลชั้นต้นได้ เพื่อนำเสนอในศาลชั้นอุทธรณ์หรือฎีกานะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเฟ้นทนายในศาลชั้นต้นนะ ละเอียดนิดนึงหาเฟ้นดีๆครับ